การพิมพ์เช็คนะคะแล้วเลือกไปที่การพิมพ์เช็ค แล้วก็ กำหนด ว่าเราจะ กำหนดขีดคร่อมไหม จะขีดคร่อมสองเส้น หรือ พิมพ์ว่า ซี โอ หรือ Payee Only นะคะ จะขีดค่าหรือผู้ถือไหม เราก็ติ๊กไปให้ถูกจุดที่เราต้องการนะคะ รูปแบบวันที่ก็จะมีวันที่สากลคือ อพิมพ์ วันสองหลักเดือนสองหลักปีสี่หลักนะคะ แล้วก็หรือว่าจะกำหนดลงช่องที่กำหนด เช็คเขาจะมีช่องของวันที่ให้นะคะ ถ้าเรากำหนดลงช่องที่กำหนดเราก็ติ๊กลงไป ตำแหน่งของ ผู้ถือ ตำแหน่งหรือผู้ถือนะคะ แต่ละธนาคารจะแตกต่างกัน จะมีสูงมีต่ำนะคะ รูปแบบของเช็ค เบื้องต้น ถ้ายังไม่แน่ใจว่ากำหนดที่ไหน คุณลองพิมพ์ออกกระดาษ เอ สี่ แล้วลองมาเทียบก่อนนะคะ การกำหนดกำหนดวันที่ที่เราจะสั่งจ่าย ก็ถ้าสั่งจ่ายวันนี้ก็กด today ไป หรือถ้าเปลี่ยนแปลงก็เลือกตามปฏิทินได้เลยนะคะ สั่งจ่ายใครนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่จำนวนเงินเนี่ยเราคีย์เป็นแค่ตัวเลขไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะคะ จะสั่งจ่าย ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็คีย์ไปแค่ ห้าหมื่นสองพัน แล้ว enter จะมี ตัวอักษร เป็นค่าของจำนวนเงินที่สั่งจ่ายออกมาให้โดยอัตโนมัติเลย แล้วก็จะมีพิมพ์เช็คสองรูปแบบนะคะ คือแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ลองกดดู แนวตั้งนี่ก็คือจะสอดเช็คลงไปตรงๆ ก็จะมีปรากฏ วันที่ที่เราเลือกไว้คือรูปแบบที่ให้ลงช่องที่กำหนดมีชื่อ สั่งจ่ายใครนะคะ มีจำนวนเงินมีตัวเลขนะคะ แล้วก็พิมพ์เช็คแนวนอนนะคะ ใส่ขีดค่าหรือผู้ถือด้วย พิมพ์เช็คแนวนอนก็จะออกมาเป็น รูปแบบ อันนี้คือคุณควรจะลองพิมพ์บนกระดาษ เอ สี่ แล้วมาเทียบดูก่อน เพื่อที่จะเช็คจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ไม่เสียเช็คนะคะ